รายงานผลการปฏิบัติงานศึกษานิเทศก์ เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 ของนางรัตติยา วงศ์หิรัญตระกูล ศึกษานิเทศก์วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 1 ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการนิเทศการศึกษา รับผิดชอบโรงเรียนในกลุ่มอำเภอวังเจ้า จำนวน 16 โรงเรียน โดยใช้การนิเทศกระบวนการแบบ 4C ได้แก่ การนิเทศแบบเป็นกัลยาณมิตร ร่วมคิดร่วมทำ เรียนรู้ไปด้วยกัน สุดท้ายร่วมกันสร้างสรรค์ผลงาน การนิเทศดังกล่าวได้รับการตอบรับจากคณะครูในโรงเรียนเป็นอย่างดี เพื่อช่วยกันแก้ไขปัญหาในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนโรงเรียนในกลุ่มอำเภอวังเจ้า ด้านการคัดสรร สร้างสรรค์พัฒนาสื่อนวัตกรรม ได้สนับสนุนให้ครูได้สร้างสรรค์สื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ตลอดจนการจัดมุมต่างๆ ในห้องเรียน เพื่อสร้างบรรยากาศในชั้นเรียน ได้ดำเนินการโครงการแก้ไขปัญหา และส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้านการอ่าน การเขียน การใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร และคิดคำนวณสำหรับโรงเรียนขนาดเล็กจำนวน 53 โรงเรียน โดยได้รับงบประมาณจัดสรรจาก สพฐ. เป็นเงิน 5 ล้านบาท นิเทศให้คำปรึกษาและร่วมกันแก้ไขปัญหา ตลอดจนสนับสนุนการพัฒนางานด้านวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้กับผู้เรียนให้สูงขึ้น ได้จัดทำรายงานผลการนิเทศ ทั้งในรูปแบบจดหมายข่าว และ VTR นำเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการ กตปน. ด้านส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา ได้รับคำสั่งแต่งตั้งประเมินโรงเรียนพระราชทานระดับปฐมวัย ของโรงเรียนเซนต์โยเซฟแม่ระมาด ในวันที่ 3-4 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 เป็นตัวแทนสำนักงานเขต เพื่อเข้าร่วมให้ข้อมูลและคำนิยม กับคุณครูอมรฤทธิ์ คำบู้ ครูโรงเรียนเด่นวัวราษฎร์รังสรรค์ เพื่อเสนอขอรับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ประจำปี 2565 ได้สนับสนุนงบประมาณเป็นจำนวนเงิน 1,000 บาท ให้กับโรงเรียนเด่นวัวราษฎร์รังสรรค์ เพื่อนำนักเรียนแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติพิจิตรเกม เป็นตัวแทนสำนักงานเขตเข้าร่วมวางพวงมาลา ณ บริเวณหน้าศาลากลาง เนื่องในวันปิยมหาราช ได้รับคำสั่งจากสำนักงานศึกษาธิการภาค 7 เป็นคณะกรรมการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 3 ดาว ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตาก ได้รับเกียรติจากสำนักงานเทศบาลเมืองตาก เป็นคณะกรรมการตัดสินกระทงปิดท้าย ในงานลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงประจำปี 2565 เป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เข้าร่วมงานกฐินพระราชทาน ณ วัดโพธิ์วรวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการนิเทศ ด้านกระบวนการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบาย ลูกพระเจ้าตากทุกคนต้องอ่านออกเขียนได้ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อเสริมสร้างและพัฒนากลุ่มผู้นำองค์ความรู้สู่การเปลี่ยนแปลง ด้านการบริหารงานบุคคล PA Support Team ได้รับเกียรติจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 เป็นคณะทำงานอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพครูผู้สอน การจัดการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม จาก สพฐ ในวันที่ 25 ตุลาคม พ.ศ. 2565 ตอนที่ 2 การพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย เรื่องประเมินความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยใช้กระบวนการนิเทศแบบ 4C ซึ่งการดำเนินงานประเมินได้เสร็จสิ้นลงแล้ว อยู่ระหว่างการจัดทำผลการประเมิน เพื่อนำไปพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษา 2566 ต่อไป จบการนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 ขอบคุณค่ะ